หนูทานเซอร์ทราลีนหาวทั้งวันปกติไหมคะหมอนะครับก็ปกติการกินยาต้านเศร้าที่ยุ่งกับสารเซโรโทนินนะครับจะมีผลทำให้เกิดการหาวได้นะครับยาต้านเศร้าที่ยุ่งกับสารเซโรโทนินเช่นยากลุ่ม SSRI เซอร์ทราลีน ฟลูออกซิติน เอสซิตาโลแปรม SNRI venlafaxine desvenlafaxine duloxetine นะฮะยา trazodone นะครับใครเคยกินยาแล้วมีอาการหาวบ่อยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเหตุผลเนี่ยเป็นแค่ข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับยังไม่มีใครพิสูจน์นะครับข้อแรกก็คือว่ายาที่ยุ่งกับสารเซโรโทนินนะฮะสารเซโรโทนินเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตื่นการนอนนะครับมันไปปรับสารเซโรโทนินมันทำให้สมองเข้าใจว่าคุณอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าง่วงหรือเปล่ามันก็เลยหาวนะครับอย่างที่2นะครับคือยาต้านเศร้าบางตัวมีผลข้างเคียงทำให้นอนไม่หลับได้หรือทำให้มีอาการง่วงระหว่างวันได้นะครับพอมันง่วงระหว่างวันนอนไม่หลับร่างกายเราแปลความว่าเราเหนื่อยหรือเปล่ามันก็เลยหาวได้ นะครับอย่างที่3นะครับอันนี้ยังอยู่แบบไม่มีหลักฐานชัดเจนเขาแค่สันนิษฐานเฉยๆก็คือว่าการหาวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนในเลือดใช่ไหมฮะ ทีนี้เราพบว่า ยาต้านเศร้าบางตัวกลุ่ม SSRI เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นแค่ข้อมูลของงานวิจัยเฉยๆนะ มันไปเปลี่ยน pattern การหายใจของเรา พอเปลี่ยน pattern การหายใจมีผลกับระดับคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนในเลือดได้ก็ทำให้เกิดการหาวได้ นะครับอันนี้เป็น3เหตุผลนะที่เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับทีนี้ถ้าใครกินยาแล้วมีผลข้างเคียงแบบนี้จริงๆผลข้างเคียงมันไม่ได้รบกวนมากทนได้ก็ทน ถ้าทนไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมานคุณลองปรึกษาแพทย์ที่รักษาดูเผื่อจะเปลี่ยนตัวยาได้นะครับ